สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่ 23 ตุลาคม 2566 นะครับสำหรับลาวสตาร์วันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์นะครับวันจันทร์นะวันแรกของสัปดาห์แล้วนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะ ลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับเห็นไหม คนลาวเข้ามาไหว้พระกันเยอะแยะเลย ศาสนาพุทธเนาะนู่นล้นออกไปข้างนอกเลยเนาะ ล้นออกไปข้างนอกถนนใหญ่เลย วัดเต็มไปหมดเลย คงหลวงพ่อดังมากๆคงเป็นเทศกาล ลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับจะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับ ทุกวันทุกวันนะครับออกเวลาบ่าย 3:45 นะ ออกทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจนะกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีเลขอะไรมาฝากบ้างนะครับ แทนคำขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมแล้วก็กดติดตามกดถูกใจกดส่งสติกเกอร์ไปให้อาจารย์ด้วยเยอะแยะเลยก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ลาวสตาร์ออกบ่าย 3:45 นะครับวันนี้วันที่ 23 ตุลาคมนะครับวันสำคัญของประเทศไทยด้วยเนาะ เด่น 1 2 3 นะครับเน้นที่ 1 กับ 2 นะครับฟันธงที่ 1 นะ ส่วนชุดวินนะ 1 2 4 5 6 7 รอง 8 นะครับ ส่วนชุดเจาะก็มี 1 4 4 1 5 1 1 5 6 1 1 6 7 1 1 7 8 1 1 8 4 2 2 4 5 2 2 5 6 2 2 6 7 2 2 7 8 2 2 8 นะครับส่วนตัว กันเขาเรียกว่าตัวรวยนะ3แล้วกันใครชอบตัวรวยก็จัดไปนะครับแบบนี้นะครับ ดูใกล้ๆหน่อย เด่นนะครับเลขต่ำนะ1 2 3นะครับเน้นที่ 1 กับ 2 นะครับฟันธงที่ 1 นะ รูดนะครับเน้นที่รูดนะรูดกับวิ่งนะครับส่วนชุดวินนี่ อีก step หนึ่งนะครับมาอีก step หนึ่งนะครับอันนี้ชุดเจาะก็อีก step หนึ่งนะครับ3 4 step นะ4 1 1 4 5 1 1 5 6 1 1 6 7 1 1 7 8 1 1 8 4 2 2 4 5 2 2 5 6 2 2 6 6 7 2 2 7 8 2 2 8นะครับส่วนตัวรวย ใครชอบก็จัดไปนะครับ3นะ ฟันธงรูดที่1นะครับ1นะนี่1นะครับ1 2ตัวรองนะครับ2ตัวรองนะ ส่วน3ตัวรวยเนี่ยใครชอบก็จัดไปนะครับประมาณนี้นะครับ ครับ 15 25 17 27เด่นสุดนะ ที่เหลือนอกนั้นก็เป็นตัวรองครับตามนี้นะครับ ลาวสตาร์ ออกทุกวันทุกวันนะครับขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านได้เฮได้กรี๊ดกันนะครับ ได้เฮได้กรี๊ดกันนะครับขอขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ